สวัสดีครับอาจารย์ มีคนบอกว่าเชลซีเนี่ยได้แชมป์ฟลุกอาจารย์คิดว่าฟลุกหรือเป็นความสามารถครับ
อ่า ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปเรื่องเชลซีนะครับ
ครับอาจารย์ ครับ
คุณณัฐีอุบลอุบลนุชเนี่ยขอมา
ครับ
นะครับ ซึ่ง
ครับ
คลิปนั้นผมอาจจะว่าว่าแฟรงค์แลมพาร์ดมากไปหน่อย เดี๋ยวคนเขาจะน้อยใจ ผมก็เลยมาทำคลิปอวยมั้งครับ
ครับ ว่ามาเลยครับผม
คือผมเน้นงานอวยนะครับ เหมือนกันที่ผมจะทำคลิป
ครับ
บี เอ็น เค นะ รุ่นน้องบอกว่าตกลงนี่
ครับผม
fact หรืออวย
ครับ
คือจริงผมก็มองว่าเป็น fact นะ แต่ผมก็อวยด้วย
ครับ ครับ
นี่เหมือนกันครับ ผมก็อวยด้วย
ครับได้ครับผมครับ
นะครับ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมก็ต้องแก้มือให้เขาครับ
ครับ
บวกกับอย่างนี้ครับ ผมได้ไปฟังคลิปของคุณสเตฟานนะ
อ่า
ผมอาจจะไม่เก่งฟุตบอลและไม่มีรายละเอียดเท่าเขา
ครับ
แต่สิ่งที่ผมมีคือความแตกต่างครับ
อ่า
ผมต่อยอดแล้วก็หยิบบางส่วนมาขยี้
ครับผม
อ่า ผมเป็นนักขยี้
สืบสานรักษาและต่อยอด
ครับ
ครับผม
อ่า แต่ผมเป็นเป็นนักขยี้ครับ
นักขยี้นะครับผม
อ่าผมไม่ใช่ต่อยอดครับ
ครับผม
คือบางทีก็อาจจะต่อยอดแต่ keyword คือขยี้ครับ
ครับผม
ผมขยี้ยังไงครับ
ครับ
คือเชลซีเข้าชิงกับแมนยูในปี สองพันแปด ยูซีแอล
ครับ
นะเป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วแพ้จุดโทษแต่สุดท้ายมาได้ในปี
อืม
สองพันสิบสอง คนบางคนก็บอกฟลุกหรือเปล่า
อ่า ครับ
สเตฟานวิเคราะห์ไปเยอะลองไปฟังได้
ครับ
แต่ผมฟังสเตฟานบวกกับวิเคราะห์เองเป็นการส่วนตัว ผมมองอย่างนี้ครับ
ครับ
คือสเตฟานเขามองว่า เอาเอาสเตฟานก่อนเขามองว่าตอนนั้นที่เจอบาร์ซ่านะ ในปีเนี่ยผมจำไม่ได้ละ อ่า ตอนนั้นนะตกรอบ คือกรรมการแบบว่าเป่าหวยไง ไม่ให้จุดโทษ
อืม ครับ ครับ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 
นะครับซึ่งมีโอกาสได้ถึงหกครั้งแต่ไม่ได้เลย
ครับครับ
ทำให้สุดท้ายแพ้ไป แต่โอเคส่วนหนึ่งก็ปิดเกมไม่ลงด้วย
อืม ครับ
นะ แต่ขณะเดียวกัน อ่า ในปี สองพันสิบสอง สเตฟานบอกว่าตอนนัดเจอเชลซี
ครับ
รอบ รอบรองชนะเลิศเนี่ย
ครับ
เล่นไม่ดี
อ่า
แต่ชนะได้
เออ
นะแต่ผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์
ทำไมอ่ะ ยังไงครับอาจารย์
บอลน่ะฟุตบอลเรื่องดวงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะ
อาจารย์มองว่าฟุกว่างั้นเถอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจารย์อย่าฟันธงดิ
อ้าวก็อาจารย์บอกว่าดวงอ่ะ
ผมว่าดวงมีส่วนเกี่ยวข้อง ผมไม่ได้บอกว่าฟลุก
อ๋ออ๋อ
ดวงมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ผมว่า
ครับผม
overall เนี่ยนะ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมาจากความสามารถ
อืม
นะ คือเชลซีได้สั่งสมบุญญาบารมีไว้นานแล้วไง
ครับผมครับผม
คือตั้งแต่สมัยที่เสี่ยหมีมาเนี่ยนะ หนึ่งมีเงินทุ่มซื้อนักเตะ
ครับผม ครับผม
แต่อย่างที่หลายหลายคนวิเคราะห์ว่าการทุ่มซื้ออย่างเดียวไม่พอไง
ครับ
ก็เหมือนกับลูกเศรษฐีอ่ะ
อ่า
มีเงินเยอะแต่สุดท้ายทำบริษัทเจ๊งก็มีไง
อืมอืม
เพราะว่าเงินไม่ใช่ทั้งหมดไง แต่มีเงินย่อมทำให้ได้เปรียบ
ครับผม
แล้วคุณต้องมีเงินถึงระดับหนึ่งคุณถึงจะทำทีมได้ดี
อื
นะครับ
ม
เสี่ยหมีมีทั้งเงิน ที่ทุ่มมาให้
ทำไมอาจารย์ถึงไปเรียกเขาว่าเสี่ยหมีครับผม
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกก็อาจจะผมเดาเองนะ
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ตามละเอียด
ครับ
โรมันอับมาอับมาบาโบวิชเนี่ย
ครับ
อ่าเขาอ่าเป็นชาวรัสเซียเออ
เป็นชาวรัสเซียก็คือหมีขาว
ก็เลยเดาว่าเรียกว่าเสี่ยหมี เสี่ยหมีเนี่ย
ครับ
เขาก็หนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจที่ success
ครับ
นะแน่นอนเขาก็ต้องมีมุมมอง vision ถึงแม้บางคนบอกว่าจะใจร้อนรีบปลดรีบอะไรทั้งหลายแหล่นะแต่ผมว่าเขาก็มี
อ่าแน่นอน ครับ
เหตุผลของเขาแล้วก็มีการตัดสินใจที่ดีระดับหนึ่งนะมันก็ต้องมีจุดที่พลาดบ้างนะ
ครับ ครับครับ
แต่ทีนี้นะครับเขาพยายามมาหลายรอบแล้วไงเขาบิวทีมมาต้องนานไง
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีสักครั้งที่ได้บ้างดิคือคุณเข้าใจไหมว่า มันต้องมีมาจากสามสิ่งก็คือหนึ่งมีเงินมากพอ
อ่ะ
สอง
นักเตะต้องต้องดีหน่อย
ไม่ใช่ไหมนักเตะก็รวมอยู่ในเงินแล้วไง
อ๋อ
สองต้องบริหารให้เหมาะสมด้วยคือต้องจ้างโค้ชจ้างอะไรแล้วตัวเองก็ต้องตัดสินใจให้ถูกต้องด้วยสามต้องมีดวงมาผสมไง
ครับ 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 อืม
ถ้าคุณมีหนึ่งมีสองแต่ ไม่มีหนึ่งไม่มีสองแต่มีดวงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ success ได้
อืม
แต่มันจะไม่ยั่งยืนแล้วก็ทำซ้ำได้ไม่มากพอ
อ
นะเสี่ยหืมีหรือเชลซีอาจจะได้แชมป์
ม
UCL แค่ครั้งเดียวแต่ผมว่าอนาคตก็มีโอกาสได้อีกครับตราบใดที่เขารักษาโมเมนตัมนี้ได้
ครับอาจารย์ ครับ อ่า
นะครับแต่ผมมองว่าเคสนี้ฟลุกหรือไม่ฟลุกมันมีส่วนเรื่องดวงมาเกี่ยวข้องแต่คุณต้องมองเป็นชุดที่ยาวไงถ้าคุณมองแต่ปี
ครับผม อืม
สองพันสิบสอง คุณอาจจะมองว่าเฮ้ย อาจจะฟลุกซะเยอะด้วยส่วนหนึ่งไงเพราะว่ากุนซือก็กุนซือที่มาเป็นกุนซือแทนไงดีมาติโอ
ครับ ครับ
นะแต่แต่ผมมองอย่างนี้นะอาจารย์ซึ่งสุดท้ายอ่ะหลังจากได้แชมป์
อืม
UCL ไม่นานก็โดนปลดเพราะว่า
อืม
พาทีมทำผลงานไม่ดีไง
ครับอาจารย์
แต่มันเหมือนกับว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่มาลงในจังหวะที่ดีพอดีไง
อื
นะแต่ว่าคือคือหนึ่งกุนซือที่เลือกมันเนี่ยมันต้องดีระดับหนึ่งอยู่แล้วต่อให้เป็นกุนซือแทนน่ะ
ม ครับ ครับ
ทีมระดับนี้มันต้องดีระดับหนึ่งไง
ครับอาจารย์
แต่จิ๊กซอว์นั้นมันลงตัวพอดีก็เลยจบเกมได้บวกกับนักเตะที่สั่งสมบารมีมา
ครับ อืม
นะเพราะเนี่ยและคลิปนี้จะสื่ออะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ทั่วไปที่คนจะพูดถึงความสามารถกับความฟลุกคลิปนี้จะสื่อว่า คุณจะไปท้อแท้แล้วก็แคร์เรื่องดวงมากมันจะมีช่วงที่ดวงไม่ดี
อืม ครับ
กับช่วงที่ดวงดีถูกไหมมันก็ random กันไปไงแต่สิ่งที่ไม่ควร
ครับ
random คือความสามารถของคุณนะ
อืมพูดได้ดีนะ
และเงินก็ต้องถึง
อืม
นะซึ่งเงินเนี่ยนะถ้าคุณไม่มีคุณก็อาจจะระดมทุนเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแล้วแต่นะฮะเอาสรุปเลยก็คือว่า
อืม
เชลซีก็มีพร้อมทุกอย่างนะแล้ว บางคนอาจจะไม่มองดิสเครดิตเชลซีว่าอ๋อก็คุณมีเงินนี่แล้วคุณมีความสามารถ ไอ้คุณมีเงินแล้วคุณมีความสามารถระดับหนึ่งคุณก็ได้มันก็ไม่แปลกนี่ แต่ ตอนนี้แมนซิตี้ยังไม่ได้เลยนะ
อืม
แต่แมนซิตี้แน่นอนเขามา take สโมสรหลังเชลซี
อืม
นะแต่ผมมองว่า
อืม
อ่า ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเสี่ยหมีเขาแบบถึงลูกถึง
เสี่ยหมี
ถึงลูกถึงคนกว่าไงแมนซิตี้เขาจะค่อนข้างแบบ
ครับอาจารย์
ไปเรื่อยๆมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าแมนซิตี้ไม่มีโอกาสนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
ครับ ครับครับ
อาเซียหมีดูจะเหนือกว่านิดๆหมายหมายถึงว่าเอาเฉพาะเจ้าของนะที่มาเข้าอ่ะเออคือคือแมนซิตี้ถึงแม้จะได้เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยนะ
อืมอืม ครับ อืม
ซึ่งเก่งมากไงแต่เป๊ปเป็นอะไรก็ไม่รู้มักจะพลาดไงคือมันก็มีทฤษฎีว่าเป๊ปเนี่ยไม่มีเมสซี่หรือเปล่าเลย
อ่า
เลย ไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมว่าก็ไม่จริงทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
คือคือไม่ไม่จริงๆอย่างนี้ในความหมายว่าเออมันก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะอยู่บาเยิร์นก็ไม่ได้อยู่แมนซิตี้ก็ไม่ได้ไงแต่ตอนที่มีเมสซี่ก็ได้แค่สองครั้ง
อืม อืม
คือถ้าเขาอยู่ต่อก็ไม่แน่ว่าจะได้ครั้งที่สามหรือเปล่าไงมันเหมือนกับว่าเป๊ปนี่เขา
อืม
มันขาดอะไรบางอย่างผมพูดไม่ถูกไง
อืมอืม
กุนซือที่จะได้ ยู ซี แอล เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องมีอะไรบางอย่างอะที่มันนั่นด้วยบวกกับทีมด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ
อืม
คือมันไม่ คือดิมาติโออาจจะไม่ได้เก่งมากแต่จังหวะนั้นลงตัวพอดีไง
อืม อืมอืม
นะครับแต่ผมมองว่าเป๊ปเนี่ยอาจจะไม่ลงตัวคือถ้าเป็นผมผมอาจจะต้องเปลี่ยนคนเลยนะ คือหมายถึงว่าแบบคุณอย่าไปยึดติดกับมุมมองเดิมๆไง
ครับ อืม
คือบางครั้งอ่ะโค้ชที่ที่เก่งอย่างเป๊ปเนี่ยก็อาจจะพาให้คุณได้
อืม
ยู ซี แอล ไม่ได้ก็ได้ไง
อืมอืมอืม
มันมันพูดยากอ่ะมันเป็นอะไรที่พูดยาก
ครับ ต้องใช่แน่แน่
เออนะครับคือคุณซื้อต้องเก่งอะไรแต่มันจะต้อง คือบางทีคุณเลือกคนเนี่ยคุณอย่าไปเลือกที่เก่งที่สุดนะ
ครับ
คือบางครั้งได้เก่งก็ดีแต่บางครั้งคุณก็ต้องมองที่เหมาะสมที่สุดด้วย
อืม
ซึ่งบางครั้งความเก่งกับความเหมาะสมมันก็มันก็ไปด้วยกันโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเก่งกับความเหมาะสมมันก็ไปด้วยกันแต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ไงซึ่งผมว่าเสี่ยหมีไม่เกินตรงนี้ถึงแม้การเลื่อนดีมาติโอจะเป็นเหมือนฟุกๆหน่อยๆอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่ผมว่าเสี่ยหมีเขาแบบเป็นนักธุรกิจที่ปรับตัวเก่งไง
อืม
ขณะที่ท่านชีคมันซูของแมนซิตี้ผมว่ายังไม่ปรับตัวเก่งเท่าเสี่ยหมีนะ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเชลซีนะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็ ถึงแม้เชลซีจะมีความขัดแย้งกับลิเวอร์พูลในช่วงนี้แฟรงค์แลมพาร์ดอะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าเชลซีก็ยังเป็นทีมหนึ่งที่
ครับ
อ่า
น่าเชียร์
อ่าน่าเชียร์แล้วก็มีบารมีเพียงพอไม่ใช่ว่าแมนซิตี้ไม่น่าเชียร์นะแต่หมายถึงว่า
ครับ
ผมถ้าให้ผมเทียบ overall เนี่ยเชลซีก็ยังเหนือกว่าแมนซิตี้นะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ